ทุกคน แล้วราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงเลย นุ่นเคยมาทำร้านนี้ไหม น่าจะยังแต่แค่เคยมารอ
เคยมารออย่างเดียว
เคยมารอ โอ้ผู้หญิงเขาต้องมีเวลานะครับนะผู้หญิงถ้า
ผู้หญิงจะใช้เวลานานกว่า
ต้องใช้เวลานาน เขาเลยไม่ค่อยได้ทำ ขิงขิง <laughs> ไม่ได้ขิงครับ ไม่ได้ขิงไม่ได้ขิงพูดจริง ทุกคนจะตัดไปลงนะหน้าผมแบบว่ามันตลกอะใครเขามาไลฟ์สดตอนสระผมกัน แล้วข้างๆร้านก็มีเอ่อเป็นร้านอาหารด้วยนะ กินได้แบบน้ำอะไรเงี้ย ใครที่มารอก็สบาย มีอะไรให้กินอะไรอะสีสวยแน่เลยทุกคน วันที่ยี่สิบสามอะทุกคนต้องมาที่อยุธยานะครับ ใครอยากมาทำผมไดผมไปดูคอนเสิร์ตสวยๆก็มานี่เลย จองคิวเขาเขาได้เลยนะ ร้าน Intane นะ เป็นภาษาอังกฤษ Intane Hair ผม เอ่อ ผมก็ตัดมาหลายร้านนะ แต่ผมถูกใจร้านนี้ ที่นี่นะ เพราะว่าด้วยแฟชั่นด้วยการตัดการอะไรเงี้ยครับ มันเหมือนที่เราเคยตัดเคยทำมา หลังโลตัสครับ หลังโลตัสอยุธยา เดี๋ยวก็ร้าน เอ่อ อันนี้ไง ทุกคนถ้าใครอยากจองนะ ก็ไปดูที่ต่อต่อ เดี๋ยวเขาก็ลง เดี๋ยวหนูก็จะรีโพสต์เขาลงหนูไปสองสามครั้งแหละ อยู่อยุธยาทำดีจริงๆ เอ่อ ไม่ ไม่ได้เน้นผู้ชายอย่างเดียวครับ ผู้หญิงด้วยครับ ทำได้ครบวงจรเลย ทั้งหญิงทั้งชาย ครบวงจรเลย มีช่างหลายคน อยุธยาโรงแรมก็เริ่มเต็มแล้ว วันที่ยี่สิบสามมาเหรอ โห ขอบคุณนะครับ ฝากร้านทำผมด้วยละกัน สบายสิ พี่ปุ่นมันนวดขนาดนี้ สบาย ใช่ครับ อยากทำสีให้มันเอ่อสว่างนิดนึง ไม่ถึงกับสว่างเวอร์ เพื่อให้หน้ามันดูแบบสว่างขึ้นนะครับ เนี่ยสระดีมาก ขอบคุณครับ ใครอยากเอ่อนวดแบบนี้หรือว่าทำแบบละเอียดละเอียดก็ request ช่างได้ครับ เขาจะถามเลยว่าเออจะตัดกับใครทำกับใครอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่น้องชมพู่ นี่คนนี้ request ได้ใครมา แต่น้องชมพู่ได้ตัดผมผู้ชายปะ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ตัดใช่นุ
จะทำเน้นทำเคมีมากกว่า
อ่า
แต่ที่นี่ถ้าตัดผมผู้ชายก็จะเป็นช่างเฟิร์นแล้วก็พี่หนึ่ง
ใช่นุเคยตัดทั้งสองคนแล้ว
อ่า
ดีทั้งคู่นะ ดีทั้งคู่เลย เพราะว่าครั้งแรกมาตัดกับพี่เฟิร์นก็ดีถูกใจก็มาอีกแล้วทีนี้พี่เฟิร์นติดคิวจองแล้วเราต้องต้องตัดอ่ะก็เลยตัดกับพี่หนึ่งพี่หนึ่งก็ตัดดีมากเหมือนกันเลยร้านอยู่ที่ไหนหลังโลตัสอยุธยาครับร้านอินเทนแฮร์นะครับสบายทำดีมากใช่ครับดีมากๆผมว่าไปตัดมาหลายร้านแล้วอยุธยาน่ะแต่ถูกใจร้านนี้แล้วก็เจ้าของร้านเป็นกันเองด้วยครับก็เลยง่ายแบบว่าเออเราจองเราอะไรเงี้ยครับมีหลับนอกจากนี้ใช่หลับแน่มากันเด้อครั้งแรกในชีวิตกับการไลฟ์สดตอนสระผมนะเขารู้เขารู้ว่าเป็นลิเกน่ะคิดถึงพี่หมีครับ อย่างชอบช่างเลยโอ้โห ดีดีทุกคน วันนี้ว่างครับ น้องพลอยสวัสดีครับ น้องพลอยหายไปไหนมานะ หน้าสว่างมา ยังไม่ได้เป่าอ่ะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ได้ไดเลย แต่รอตอนใดนะ อุ้ยสายลุงยี่สิบอัน น้องงานยุ่ง โอเค สู้ๆนะ แวะมาหาพี่บ้างเด้อ นี่สีมาแล้ว อืม โอ้ พี่สวยปะ มีสีละ ยังไม่ได้เป่าอ่ะเนี่ย
ตัวนี้เป็นบำรุงนะครับ
ครับ
แต่ขอกันของ สว่างได้
สว่างเลย
ได้แบบสว่างกว่าคราวที่แล้วค่ะ
แต่ทำสีเนี้ยน่าสว่าง
แสบไหมคะเมื่อกี้
ผมแสบเพราะว่าผมเป็นนี่นี่ไง
ที่มาแผล
เป็นลอกเป็นแผล
ใช่ค่ะ
ใช่ ตีฝากกล้อง